ค่อยๆดม เอ้ยยะ
อุ้ยดมแค่ตรงนั้นเหรอ ไม่ได้ป้าพี่แนน
พี่นันช่วยขออนุญาตค่ะขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะ
คือให้เข้าไปดมอย่างเงี้ยเหรอพี่
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเขายื่นมาให้ดมหนูดมด้วย เออ เออ แค่นี้มันไม่ชัดหรอกหนูดมได้มากกว่านี้หนูอยากดมอะไรอีกคะ
เข้าไปใกล้ๆหน่อยอะค่ะ
หนูอยากดมอะไรอีกคะเออหนูดมอะไรอีก หนูอยากดมอะไรอีก โอ้ยโดนตี ไม่ตอนเนี้ย ฉันจะกระจีหน้าแดงเขินแทนไปหมดแล้วว่า
ไม่ได้เหรอดม
โดนไม่ได้จะจิกหมอนแล้วตอนนี้
โอ้ยเดี๋ยวพี่ทรายจะไม่ไหวแล้วตอนนี้
แต่แบบ
เออ
ไม่แต่กลิ่นมันน่าโดนมากนะ
หน้าโดนอะไรหน้าโดนอะไรเล่าหน่อยโดนอะไร
ขออีกทีได้ไหมเพื่อความชัวร์
เอาใกล้ๆกว่านี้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 เอียงซ้ายนิดนึงเอียงซ้ายแถมาไถมาทางซ้ายอ่ะซ้ายซ้ายนิดนึงขึ้นไปข้างบนหน่อยอ่ะซอกซอกนิดนึงซอกซอก
ฉันไปนั่งแทนได้ไหม
เออ อ่ะอันนี้ชัดแล้วใช่ไหมในใจมีคำตอบ
มี
เราเทสขวาหน่อยไหม
ได้อันเนี้ยไม่รู้
วู้ เธอมันโนเนม
แต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีความมันจะมีอยู่คนนึง
อะไรวะ
อืม
อุ้ย ทำไมเสียงมันเนอร์หาคำมันเนอร์ขึ้นไป
ยังไงคะ
มันจะมีอยู่คนนึงเนี่ยเรารู้สึกว่า
เออ
มันจะมี character ของเขาว่าเราจะได้กลิ่นเนี้ยบ่อยมาก โดยเฉพาะเวลาที่อยู่ในกล่อง ใช่
คนใกล้ชิดหรอ
ค่ะ แล้ว character คนนี้นะเขาก็จะมีความแบบหวานซ่อนเปรี้ยวของเขาอยู่แล้ว
เอ อ ไม่จริงๆอ่ะเขาเรียกหวานซ่อนคันหรือเปล่าเออ
เอ้ ยกลิ่นมันอ่อยเหรอกลิ่นมันอ่อย
มันมีความเซ็กซี่สูงมาก ใช่ ซึ่งถ้าให้เดานะว่าเซอร์ไพรส์ในค่ำคืนนี้เนี่ย จะต้องไปเอาชาลอตมาใช่ไหม
ใคร
ไม่รู้เลยนะเนี่ย
ฉันรอติดงานไม่ใช่เหรอ อันนี้ประหลอดประหลอดประหลอดมาวันนี้น้องประหลอด
จริงๆอะแอบรู้ว่าชาลอตจะมา แต่ว่าแค่แบบว่า เอ๊ะ มันจะต้องมีเซอร์ไพรส์อะไรสักอย่างที่ทำให้รู้ว่า ให้มันยากขึ้นไปอีก เนี่ยถ้ามานั่งเดาคู่กันเงี้ย ให้เดาเลยว่าข้างๆฝั่งนี้คือชาลอต
มันเกินปุยมุ้ยเลยนะ
มั่นใจ
โอเค 1 2 3ขออนุญาตนะคะ
เร็วเลย ใช่
เอ๊ะ
เกินปุยมุย